ครับ สวัสดีครับ ผมนาย Patipol Prakranuan รหัสที่สิบ หกหกหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์สี่ศูนย์หนึ่งหกนะ จะมาส่งการบ้าน ครั้งที่ห้า ข้อหนึ่ง แล้วก็ข้อเจ็ดนะครับ ข้อหนึ่งนะครับ เป็นการนับเลขฐานสิบหก นับขึ้นทีละหนึ่งวนไปเรื่อยๆ ออก LED แปด ดวง มี delay จะได้มองเห็นเลข เริ่มนับจากศูนย์ ใช้ตัวแปรการนับเป็นแบบ Register Direct นะครับ ตัวโค้ดนี่ก็จะมีส่วนของ main loop แล้วก็ฟังก์ชัน init LED output LED แล้วก็เป็นฟังก์ชัน delay นะ init LED ตัวนี้ทำหน้าที่ในการกำหนดให้พอร์ต พอร์ต A นี่ครับ เป็น output แล้วก็ output LED นี่ทำการสั่งการให้แสดง output ออกทางพอร์ต A นะครับ ส่วน delay ก็ทำ delay เริ่มอธิบายการทำงานของโค้ดกันนะครับ โค้ดนี้ก็จะเริ่มจากกำหนดกำหนดพอร์ต ให้พอร์ต A เป็น output แล้วก็โหลดโหลดค่าเริ่มต้น ค่าเริ่มต้นตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์หมดเลย เริ่มจากศูนย์ ต่อไปก็ทำการแสดง output ออกทาง LED แปด ดวงก็จะโชว์เป็นดับหมดเลยครับศูนย์ ต่อไปก็ทำการ delay ตัวนี้ พอ delay เสร็จก็ทำการเพิ่มค่า เพิ่มค่า ตอนนี้ อาร์ สิบเจ็ด ก็จะเท่ากับเป็นหนึ่ง แต่ยังยังไม่ทำการแสดง output นะ แค่บวกค่าเฉยๆ แล้วก็ทำการอันนี้เป็นการเปรียบเทียบ ถ้าเกิด อาร์ สิบเจ็ด ของเราเท่ากับเป็น หนึ่งศูนย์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  ก็จะทำการกลับมาที่ start แต่ถ้าเกิดยังไม่เท่ากับ ศูนย์ ศูนย์ เอ้ย หนึ่งศูนย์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  ก็จะสั่งให้มาที่ jump แล้วก็ทำการ loop อ่า ลักษณะ output นะครับ ก็ตอนแรกก็จะเริ่มจาก ศูนย์ ศูนย์ ออกทาง LED เป็นดับหมด แล้วก็ทำการ delay พอ delay เสร็จปุ๊บบวก บวกค่าเป็นหนึ่ง แล้วทำการเปรียบเทียบ เปรียบเทียบปุ๊บยังไม่เท่ากับเท่านี้ ก็ทำการ loop มาตรงนี้ ก็แสดงหนึ่ง ลูปใหม่ก็แสดงหนึ่ง แล้วก็บวกค่าแล้วก็ delay แล้วก็บวกค่าแล้วก็แสดงสองนี้วนไปเรื่อยๆจนเท่ากับ สิบห้า ตัวนี้เท่ากับสิบหก สิบหก พอเท่ากับสิบห้าปุ๊บนี่แสดงสิบห้า แล้วก็ ทำการ call delay delay เสร็จปุ๊บบวกค่าเป็นสิบหก พอสิบหกปุ๊บตรงนี้ ตรงตามเงื่อนไข ก็จะทำการจัมป์ เข้ากันปุ๊บจัมป์มาที่ start ก็จะ ไม่ ไม่แสดงค่าสิบหก มาจัมป์ ที่ศูนย์ พอเสร็จปุ๊บก็ทำลูปเหมือนเดิมครับ ต่อไปจะเป็นการอธิบายโค้ดทีละบรรทัดเลย คำสั่งแรกนะครับเป็น คำสั่ง call call คำสั่ง long call to a subroutine เป็นคำสั่งที่ จะสั่งให้กระโดดไปทำงานที่ ตรงนี้ครับ init LED ก็มาดูที่ init LED นะครับ init LED ตรงนี้ก็จะเป็นฟังก์ชัน โดยฟังก์ชันตัวนี้จะใช้ register อาร์ สิบหก ถ้าฟังก์ชันไหนจะใช้พวก register นะครับ ก็จะ ต้อง เก็บค่าของ register นั้นใส่ใน stack ก่อน คำสั่ง put put register on stack ก็เป็นการใส่ ข้อมูลจาก register อาร์ สิบหก ใส่เข้าไปใน stack นะ ต่อไปเป็น load อาร์ สิบหก ศูนย์ เอ็กซ์ เอฟ เอฟ นะครับ ศูนย์ เอ็กซ์ เอฟ เอฟ นี่เท่ากับหนึ่งหมด แปด บิต นี่ครับ load immediate ทำการโหลดค่าคงที่ใดๆ ใส่ใน register นะครับ ในที่นี้ก็จะเป็นการ โหลดหนึ่งทั้งหมด แปด บิตใส่เข้าไปใน อาร์ สิบหก ต่อไปเป็น out store register to ไอ โอ location นะ ในนี้เป็น out dd ra นะครับ แล้วก็ใส่ค่าที่เข้าไป อาร์ สิบหก อาร์ สิบหก นี่ก็เท่ากับหนึ่งหมด คำสั่งนี้เป็นการกำหนด ให้พอร์ตทำงานเป็น input หรือ output นะครับ โดยถ้าเกิดบิตไหนเป็น หนึ่ง ก็จะทำให้ กำหนดเป็น output แต่ถ้าเกิดบิตไหนเป็น ศูนย์ ก็กำหนดเป็น input นะครับ ในที่นี้เรากำหนดให้ เป็น หนึ่ง หมดเลยก็แสดงว่ากำหนดให้พอร์ต A เนี่ยพอร์ต A เป็น output เมื่อทำการกำหนด ทิศทางของพอร์ตเสร็จแล้วก็ จะจบฟังก์ชัน init นะครับ โดยเมื่อ จะจบฟังก์ชันใดๆเราก็ต้องเอา ข้อมูล จาก stack ใส่คืนใน register ที่เราใช้ก่อนนะครับ pop นี่คือเอา ข้อมูลจาก stack เอามาใส่คืน อาร์ สิบหก นะครับ ต่อไปก็ทำการ return คำสั่ง return from subroutine นะครับ ก็จะสั่งให้กลับไปที่หลังจาก call นะครับ ก็จะกลับมาที่ L D I อาร์ สิบเจ็ด แล้วก็โหลดตรงนี้เป็นบิตศูนย์หมด ก็โหลดเข้าไปใน อาร์ สิบเจ็ด นะครับ register อาร์ สิบเจ็ด เป็น call out LED ก็จะกระโดดมาที่ output LED ตรงนี้คำสั่ง output LED นี่ก็ใช้ register สองตัวนะครับ เป็น อาร์ สิบหก กับ อาร์ สิบเจ็ด ก็ทำการ put ลง stack ก่อนนะครับ โดย put แบบนี้เริ่มจาก อาร์ สิบหก ใส่ข้อมูลเข้าไป แล้วก็ อาร์ สิบเจ็ด ต่อมาเราก็ทำการโหลดค่าคงที่ ตัวนี้ ศูนย์ เอ็กซ์ เอฟ เอฟ ก็เป็น หนึ่ง ทั้งหมด แปด บิตนะครับ โหลดเข้าไปใน อาร์ สิบหก พอโหลดเสร็จปุ๊บ ก็ทำการ exclusive or อาร์ สิบเจ็ด กับ อาร์ สิบหก นะครับ exclusive or เป็นคำสั่งที่จะทำการ XOR อาร์ สิบเจ็ด กับ อาร์ สิบหก แล้วก็นำผลลัพธ์ที่ได้เอากลับมาใส่ที่ อาร์ สิบเจ็ด นะครับ โดย อาร์ สิบเจ็ด ตอนนี้ของเราเป็นศูนย์หมด XOR กันปุ๊บ ก็จะได้เป็น หนึ่ง ทั้งหมดนะครับ จะเห็นว่าอันนี้ อาร์ สิบเจ็ด เดิม อันนี้ อาร์ สิบเจ็ด ใหม่ จะเห็นว่ามันคือการกลับบิตนะครับ พอกลับบิตเสร็จปุ๊บ ก็จะโหลดเข้าใส่คืน อาร์ สิบเจ็ด ส่วนคำสั่งนี้นะครับ port A out port A อาร์ สิบเจ็ด ก็คือสั่งให้ข้อมูล อาร์ สิบเจ็ด output ออกทาง port A นะครับ ก็คำสั่งนี้ก็จะแสดง LED ดับหมดครับ เพราะ LED ของเรา active ศูนย์นะครับ พอเสร็จฟังก์ชัน output LED ปุ๊บ ก็จะทำการ pop อาร์ สิบเจ็ด กับ อาร์ สิบหก คืนใส่ ก็คือ pop ข้อมูลจาก stack คืนใน อาร์ สิบเจ็ด กับ อาร์ สิบหก นะครับ หลังจาก return ก็จะมาโหลดค่า ค่าคงที่โหลดใน อาร์ ยี่สิบ แล้วก็ทำการ recall delay นะไปที่ delay ฟังก์ชัน delay นี่ก็จะใช้ register สามตัวนะครับ เป็น อาร์ ยี่สิบ อาร์ ยี่สิบเอ็ด อาร์ ยี่สิบสอง ก็จะทำการ put อาร์ ยี่สิบ อาร์ ยี่สิบเอ็ด อาร์ ยี่สิบสอง ใส่ใน stack เริ่มจาก อาร์ ยี่สิบ R ยี่สิบเอ็ด R ยี่สิบสอง ใส่ใน stack ต่อมาก็ทำการโหลดค่า R ยี่สิบเอ็ด เนี่ยโหลด R ยี่สิบเอ็ด เท่ากับ สองร้อย แล้วก็โหลด R ยี่สิบสอง ต่อมาก็ N O P N O P ตัวนี้ no operation นะครับ เป็นการไม่ทำอะไรเลย ให้กิน cycle ไปเฉยๆ ต่อไปก็จะเป็น dec R ยี่สิบสอง dec นี่ก็เป็น decrement นะครับ ในที่นี้ก็คือลดค่า R ยี่สิบสอง หนึ่ง แล้วก็โหลดกลับมาใส่ R ยี่สิบสอง นะครับ แล้วก็ต่อไปเป็น branch if not equal นะครับคำสั่งนี้ครับ ถ้าเกิดข้างบนยังลบ ลบ และยังไม่เท่ากับศูนย์ก็จะกระโดดไป D สองนะก็ทำการวนนี้ลบไปเรื่อยๆ จนเท่ากับศูนย์ถึงค่อยผ่านมาได้ แล้วค่อยต่อไปก็ลบ r ยี่สิบสอง เอ้ยยี่สิบเอ็ดลบ r ยี่สิบเอ็ด ลบค่าปุ๊บ แล้วก็เปรียบเทียบปุ๊บ ยังไม่เท่ากับศูนย์แล้วก็โดดมาที่ D หนึ่ง ก็ทำการโหลด R ยี่สิบสอง ใหม่ แล้วก็ทำ loop ในสุด R ยี่สิบสอง แล้วก็ทำเสร็จปุ๊บค่อยมาลบค่า R ยี่สิบเอ็ด วนอย่างนี้ไปเรื่อยๆ จน R ยี่สิบเอ็ด เหลือศูนย์ก็ทำการผ่านตรงนี้มา ก็มาตรงนี้เป็นลบ ลบ R ยี่สิบ R ยี่สิบ นี่ก็สามสิบสองครับ ก็ลบไปเรื่อยๆ ลบจนถึงศูนย์ค่อยผ่านมาตรงนี้ ก็คือการจบ delay พอจบ delay ปุ๊บก็ทำการ pop ตัวนี้ออกมา เริ่มจาก pop R ยี่สิบสอง แล้วก็ pop R ยี่สิบเอ็ด pop R ยี่สิบ มาใส่คืน register นะครับ แล้วก็จบปุ๊บทำการ return return กลับไป กลับมาตรงนี้ ตรงนี้ก็ inc r เจ็ด นี่ increment นะครับคำสั่งนี้ก็จะทำการบวกค่าใน register r r สิบเจ็ด บวกปุ๊บ แล้วก็โหลดกลับมาใส่ r สิบเจ็ด นะครับ ต่อไปเป็น C P I C P I R สิบเจ็ด แล้วก็เปรียบเทียบกับเนี่ย ศูนย์ x หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ x หนึ่ง ศูนย์ นี่ก็จะเป็นหนึ่งก็ศูนย์สี่ตัว ก็คือเท่ากับ สิบหก ในเลขฐาน สิบ compare with immediate ก็คือเปรียบเทียบค่าคงที่ ค่าคงที่ตรงนี้กับ register อาร์ สิบเจ็ด ต่อไปก็เป็น breq นะ breq branch if equal นะครับ ก็คือถ้าเกิดเท่ากับก็จะกระโดดมาที่ start ก็กระโดดมาที่ start นะครับ แต่ถ้าเกิดไม่เท่ากับก็จะข้ามมาแล้วก็มา jump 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 ก็คือสั่งให้กระโดดมาทำงานที่ตรงนี้ใหม่ ก็จบข้อหนึ่งแล้วครับ ครับสำหรับข้อเจ็ดนะครับ เป็นการนับเลขฐานสิบแบบนับขึ้นทีละหนึ่งนับจากศูนย์ถึงเก้าแล้วกลับมาเป็นศูนย์ถึงเก้าวนไปเรื่อยๆ ออก LED แปด ดวง นับทุกๆหนึ่งวิ เริ่มนับจากศูนย์ตัวโค้ดนี้ก็จะมีส่วนของ main นะครับ main main loop แล้วก็เป็น init LED output LED delay สามตัวนี้ เหมือนกับข้อหนึ่งเลยนะแต่ delay ตัวนี้เปลี่ยนเวลา delay ให้ได้ delay หนึ่งวินะครับ เดี๋ยวจะพูดทีหลังครับ ดูการทำงานของ main loop กันนะครับ เริ่มต้น ตัว main loop ตัวนี้มาที่ start start แล้วก็ call call init LED ตัวนี้ก็ทำการกำหนดทิศทางของพอร์ตนะครับ โดยเหมือนเดิมครับกำหนดให้เป็น output ก็คือ อาร์ สิบหก เป็นหนึ่งหมด ก็โหลด ใส่ D D R A นะครับ ก็เป็น output เสร็จปุ๊บ ก็ return กลับ return กลับมาตรงนี้ clear นะครับ clear อาร์ สิบเจ็ด อ่าคำสั่ง clear register นะครับ ก็คือทำการโหลดให้ อาร์ สิบเจ็ด เป็นศูนย์ทั้งหมดเลย โดย operation ก็ทำการ XOR ตัวมันเองนะครับต่อมาเป็น loop เข้า loop แล้วก็เจอคำสั่ง call output อตอนนี้เคลียร์เป็นศูนย์หมดแปดบิตนะครับ อาร์ สิบเจ็ด เป็นศูนย์หมดแปดบิต ต่อไปมา call call ก็ไปที่ output output ก็ทำการ ก็ปิดเหมือนเดิม แล้วก็ทำแสดงค่า ออกทาง LED แล้วก็ทำการ return กลับนะ return กลับมาตรงนี้ ตรงนี้ก็ทำการโหลดนะครับ โหลดแล้วก็ call delay โหลด ตอนนี้ก็ i ยี่สิบก็จะเท่ากับ เจ็ดสิบแปด นะครับ เลขฐานสิบ มาดูที่ relay นะครับ relay ก็ทำงานเหมือนเดิมนะครับ ใช้ register สามตัว ก็ทำการ push ลง stack ต่อมาก็โหลดค่า i ยี่สิบเอ็ด i ยี่สิบสอง เท่านี้ครับ ต่อไป N O P non operation ก็ไม่ทำอะไร J D E C ก็ลดค่า i ยี่สิบสอง ไปหนึ่ง แล้วก็เปรียบเทียบ ถ้าเกิดยังไม่เท่ากับศูนย์ ก็ทำการ loop ไป แล้วก็ลดค่า i ยี่สิบสอง ไปเรื่อยๆ จนเท่ากับศูนย์ ถ้าเท่ากับศูนย์แล้วก็ทำการผ่านมา แล้วก็ลดค่า ยี่สิบเอ็ด แล้วก็วนมาตรงนี้ โหลดค่า i ยี่สิบสอง ใหม่ แล้วก็วน loop i ยี่สิบสอง เหลือศูนย์ แล้วค่อยมาลด i ยี่สิบเอ็ด ไปเรื่อยๆ พอ i ยี่สิบเอ็ด ลดจนเหลือศูนย์ปุ๊บก็ผ่านมาลด i ยี่สิบไปเรื่อยๆเหมือนเดิมครับ เสร็จ loop ปุ๊บก็มา pop i ยี่สิบสอง i ยี่สิบเอ็ด i ยี่สิบ คืนใส่ register นะครับ ก็ return กลับไป แต่จะอธิบายตรงนี้ก่อนนะครับ ในที่นี้โจทย์ต้องการให้ delay เท่ากับหนึ่งวิอ่าส่วนนี้นะครับ ก็จะเป็นจำนวน cycle ทั้งหมดของ delay นะครับ โดย i ยี่สิบ ในที่นี้เราเราต้องหานะครับ ว่าจะให้เท่าไหร่เป็นตัวแปร แล้วก็เราต้องการให้เวลา delay เท่ากับหนึ่งวิ แล้วก็แทนหนึ่งเข้าไป แล้วก็สามารถแก้สมการได้ i ยี่สิบ i ยี่สิบ เท่ากับเจ็ดสิบแปดนะครับ แล้วก็เลยต้องโหลดค่า i ยี่สิบ เท่ากับเจ็ดสิบแปดนะครับ อ๋อ แล้วก็ตัวนี้นะครับ เป็นจำนวน cycle ที่ต้องการนะครับ ก็คือตรงนี้เป็นคาบที่ ซี พี ยู ทำงานนะครับ หนึ่งครั้ง หนึ่ง cycle ทำงานเวลาเท่านี้ แล้วก็เราจะเอามา เอาเวลาที่ต้องการเนี่ย แล้วก็หารด้วยคาบเนี่ยครับ ก็จะได้จำนวน cycle ทั้งหมดนะครับ พอจบ delay นะครับ ก็จะมาบวกค่า อาร์ สิบเจ็ด แล้วก็ทำการเปรียบเทียบตรงนี้ โดยถ้าเกิดเท่ากับ ศูนย์ x ศูนย์ a ก็จะให้ผ่านมาได้ แต่ถ้าเกิดไม่เท่ากับ ศูนย์ x ศูนย์ a ก็จะให้กลับไปที่ loop ตรงนี้ output ก็จะได้เป็นแบบนี้ครับ ศูนย์ หนึ่ง ไปเรื่อยๆถึง เก้า พอถึง เก้า ปุ๊บ ก็ทำการบวกค่า แล้วก็ อาร์ สิบเจ็ด เท่ากับ สิบ พอ สิบ ปุ๊บเท่ากัน ก็จะให้ผ่านมา โอ้ อันนี้คำสั่งซ้อนๆนะ ตัดหนึ่งตัว ก็จะมาเคลียร์ อาร์ สิบเจ็ด เคลียร์ อาร์ สิบเจ็ด กลับเป็นศูนย์ แล้วก็กลับมาลูปใหม่ output ที่ได้ก็จะเป็น พอถึง สิบ ปุ๊บ ยังไม่แสดงออกทาง output ไม่ใช่ output output ตอนนี้เป็น เก้า เก้า ก็กลับมาเคลียร์ศูนย์ใหม่ แล้วก็เริ่มลูปใหม่นะจบแล้วครับข้อเจ็ด